เย้วันนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนไส้กรองเครื่องปรับอากาศรถยนต์กันนะคะ นี่ก็ได้มาแล้ว วันนี้จะพามาทำแบบวิธีง่ายๆ ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ วันนี้มีอ่าแพรจะมาเปลี่ยนรุ่นเป็น Jazz GK ค่ะ เดี๋ยวจะทำยังไงง่ายขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ค่ะ มาตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ด้านหน้านะคะ ข้างๆคนขับแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดลิ้นชักตรงนี้นะคะ เอ่อ ง่ายๆเลยตอนแรกนะ เราก็เปิดมาก่อนค่ะ แล้วก็เคลียร์ของออกให้หมดเนาะ ก็โล่งๆอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็มาด้านข้างค่ะ ตรงด้านข้างๆนะคะ ก็จะสามารถ เอ่อ หุบเข้ามาหากันเพื่อดึงตัวเก๊ะเนี้ยออกมาได้ พอบีบเข้า แล้วก็ดึงลงมานิดนึงนะคะ มันก็จะมี เอ่อ เป็นเหมือนว่าจุดให้เราแบบว่าดึงลงมาเล็กน้อย เป็น เป็นตัวล็อกเล็กน้อยนะคะ ขยับซ้ายขวาไปมาเล็กน้อยเท่านั้นไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ เท่านี้เราก็จะถอดเก๊ะออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ พอเราเอ่อเอาตรงเก๊ะด้านหน้าออกแล้วนะ ต่อไปเราก็จะมาตรงนี้ สังเกตมันจะมีแง่งให้เราเอ่อถอดออกมาอยู่นะคะ ตรง Air Flow ตรงนี้ ก็คือเอานิ้วกดเข้าไปนี่มันจะมีลูกศรอยู่นะคะ นี่เห็นไหม ลูกศรกดเข้ามา แล้วก็ถอดออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ถอดออกมาแล้ว และตรงนี้ก็คือเป็น เอ่อ ไส้กรอง อ่า อันเก่าของเรานะคะ ไส้กรองเครื่องปรับอากาศ ก็สะกิดออกมาง่ายๆได้เลยนะคะ ค่อยๆเอาออกมา ระวังฝุ่นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเอากล่องอันใหม่มาใส่ ค่อยๆเอาออกมานะคะ ฝุ่นจะเยอะนิดนึง ขยับออกมา อุ้ยนี่ซากอันเก่านะคะ
ดูสภาพ
ฝุ่นเต็มเลย ทิ้งเท่านั้นค่ะ แล้วก็นี่อันใหม่มาแล้วนะคะ ไส้กรองโอเคค่ะ อันนี้นะคะ ไส้กรองอันใหม่ขาวสะอาดเลย แล้วก็ เอ่อ ทาง ทางข้างกล่องนะคะ ก็จะมีแนะนำว่าควรเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนั่นเอง แล้วก็วิธีการใส่ก็คือไม่ยาก แต่ว่ามีจุดให้สังเกตอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือตรงนี้มุมด้านขวาของ ของยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อ Denso อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ เอ่อ เขาก็จะมีแนะนำว่าเวลาใส่ให้อัพ ให้เอาด้านเนี้ยอัพขึ้นนะคะ นั่นเองก็ใส่กลับไปง่ายๆ โดยสังเกตจุดให้ดีนะ แต่ละยี่ห้อก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ
ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงใช่
ใช่ เพราะว่าอย่าง อย่างยี่ห้อนี้เขาก็จะบอกว่าให้ตรงนี้ใส่อัพขึ้น แต่อย่างยี่ห้อเดิมอ่ะ ใน ในเครื่องที่พาได้มาเนี่ย เขาก็จะเขียนว่าให้เป็น air flow ก็คือเอาด้านเนี้ยลง อ่า อะไรแบบนี้ก็ลองสังเกตตรงนี้ดีๆนะคะ เขาจะมีลูกศรหรือว่ามีข้อความแจ้งไว้อยู่เนาะ อ่า อย่างอันนี้พอใส่อันใหม่กลับไปแล้วนะคะ เอาด้านนี้อัพขึ้น แล้วก็ครอบปิดไว้เหมือนเดิม ก็ไม่ยากเนาะ แต่ว่าแค่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะอืม อืม เรียบร้อย เราก็จะมาใส่เก๊ะด้านข้างคนขับกลับเข้าไปกันต่อนะคะ มันจะมีล็อกตรงนี้เนาะเนี่ย ใส่ล็อกตรงนี้ก่อน นี่
โอเค
โอเค อันนี้ก็บีบเข้านิดนึงนะคะ เรียบร้อย แอร์เย็นฉ่ำ
โอเค
อากาศบริสุทธิ์
โอเค
พร้อมต้อนรับแล้วนะคะ วิธีการเปลี่ยนไส้กรองง่ายๆ ผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ